ที่ดูไปอีกทีหนึ่งว่ามัน เป็นเพราะเหตุอะไรบ้าง ไอ้เพราะเหตุอะไรบ้างนี่คงมีต้องมีหลายหลายอย่างแน่ ที่อาตมาอยากจะ ระบุลงไปสักอย่างหนึ่งตามความรู้สึกของตัวตามวิธีของตัว แล้วเพื่อจำง่ายด้วย เมื่อโลกในสมัยนี้มันมีแต่อาชีวกอาชีวกถ้าจำให้ด้วยอาชีวก ไม่มีปูชนียบุคคล มีแต่คนเห็นแก่ปากแก่ท้อง อาชีวกะ แปลว่าผู้มีอาชีพ อาชีวะคืออาชีพอาชีวกะหรืออาชีวกคือผู้มีอาชีพ ผู้เห็นแก่อาชีพผู้บูชาอาชีพผู้ลุ่มหลงอยู่ในอาชีพ มันมีแต่อาชีวก ลุ่มหลงอยู่ในอาชีพ ไม่มีปูชนียบุคคล วันหนึ่งคืนหนึ่งกี่ชั่วโมงเวลาเท่าไร มันหายใจเป็นอาชีพ เป็นอาชีวกนะ ไม่มีการหายใจเพื่อจะเป็นปูชนียบุคคล ไม่มีใครเคยคิดว่าจะทำอะไรให้ดีเป็นปูชนียบุคคลแต่เห็นแต่อาชีพอาชีพนั่นแหละคือดี หรืออาชีพมันเป็นปูชนียวัตถุ คนสมัยก่อนเขายังมีปูชนียบุคคล หรือว่าในสมัยก่อนโลกในสมัยก่อนมันมีปูชนียบุคคล พอหาดูได้ไม่ยากนักแล้วมันจะมากไปซ้ำไปยิ่งถอยหลังไปเท่าไรมันก็ยิ่งมีมาก บุคคลที่เป็นปูชนียบุคคล ไม่ได้บูชาอาชีพ เคยเป็นปูชนียบุคคลกันมากนับตั้งแต่พระบรมศาสดา ลงมาถึงครูบาอาจารย์จนถึงบิดามารดา กระทั่ง บุคคล ทั่วๆไปเนี่ยมันมีปูชนียบุคคล เดี๋ยวนี้ไม่มีปูชนียบุคคล ยิ่งขึ้นทุกที จนไม่รู้ว่าจะบูชา นับถือใคร พิจารณาดูให้ดี แม้แต่บิดามารดาเนี่ยขอไปอย่าหาว่ากระทบกระแทกแม้แต่บิดามารดาก็เปลี่ยน จากปูชนียบุคคล ไปเป็นอาชีวก กันมากขึ้น บิดามารดาเห็นแก่อาชีพ อย่างไม่ลืมหูลืมตา ทิ้งลูกทิ้งหลานไว้ให้มันโตเอาเองมันรู้เอาเองหรือฝากไว้กับคนใช้คนพี่เลี้ยง มันก็เปลี่ยนหมด มันไม่มีความรู้สึกอย่างบิดามารดาหรือว่าบุตรธิดาหรือที่เป็น ผู้มีพระคุณเป็นกตัญญูกตเวทีนี่ เมื่อบิดามารดาไปเห็นแก่อาชีพเสียยิ่งกว่าที่เห็นแก่ลูกแล้วมันก็หมดความเป็นปูชนียบุคคลอยู่ในตัวเอง ผลมันก็เกิดขึ้นมา คือลูกเป็นลิงทโมน ถือตามคัมภีร์คริสเตียนนะ ซึ่งอาตมายอมให้ใครด่าเพราะว่าชอบคริสเตียน ในคัมภีร์นั้นเขาเขียนว่าบุตรชายเป็นบุตรพระเจ้าบุตรหญิงเป็นบุตรมนุษย์ เป็นบุตรพระเจ้ากันเลิศนะดีเลิศกว่าบุตรมนุษย์แต่เป็นบุตรมนุษย์ก็ยังดีเพราะมันมีใจสูงมนุษย์ก็มีใจสูงมันคงทำอะไรถูกมาก แต่ถ้าไม่เป็นบุตรมนุษย์มันก็เป็นบุตรลิงทโมนนะ แล้วใครจะมาดูแลเด็กๆนี่ให้ เป็นไปถูกต้องนอกจากบิดามารดาตั้งแต่อ้อนตั้งแต่ออก ถ้าถือตามโบราณการรับผิดชอบอยู่ที่แม่เพราะพ่อต้องไปทำมาหากิน มาเลี้ยงครอบครัวก็แม่รับผิดชอบทุกกระเบียดนิ้วทุกวินาที ที่จะดูแลบุตรปั้นบุตรขึ้นมา ในลักษณะที่ถูกต้องถ้าทำอย่างนี้ก็เป็นปูชนียบุคคล แก่บุตร เดี๋ยวนี้ทำแม่ก็ออกไปเสียด้วย ไปทำอย่างพ่อ มันอาจจะได้เงินมามาก แต่แล้วส่วนที่เสียไปนั้นมันเท่าไร คือลูกเป็นลิงทโมนนะ มันเสียเท่าไร ถ้าไปหาเงินมาได้เป็นล้านล้านแต่ความเสียไปในเรื่องจิตใจของลูกนี่มันเป็นสิบสิบล้านเป็นร้อยร้อยล้านนะ มันเป็นการกระทำที่ผิดแล้ว ที่ผู้หญิงจะไปทำอะไรเท่าผู้ชาย เดี๋ยวนี้เกิดลัทธิไอ้เฟมินิซึมว่าผู้หญิงทำอะไรเท่าผู้ชายเสมอผู้ชายอะไรต้องเหมือนผู้ชาย ผู้หญิงกำลังบ้า ที่จะทำอะไรเท่าผู้ชายเหมือนผู้ชายได้เท่าผู้ชาย ที่เมืองนอก ได้ยินมันเป็นมาก มาพูดที่นี่ก็มี นักคนไทยกำลังตามก้นฝรั่ง ก็จะเป็นอย่างนั้นบ้างเนี่ยจะทำให้ โลกนี้ไม่มีมารดา เพราะมารดาไปทำเป็นผู้ชายหรือไปเป็นกระเทยเสีย ในโลกนี้มันก็ไม่มีมารดา โลกที่ไม่มีมารดามีความหมายมาก คือไม่มีวิญญาณแห่งมนุษย์ ที่ได้รับการอบรมมาดี เนี่ยโทษของการที่ว่ามันไปเป็นอาชีวกกันไปหมดไม่เป็นปูชนียบุคคลนับตั้งต้นตั้งแต่ว่า ผู้หญิงทวงสิทธิเท่าผู้ชายแล้วไปทำอย่างผู้ชาย ถ้าบางทีก็ไปหาความสนุกสนานจนลืมลูก แล้วก็ปล่อยลูกว่าอย่างไร ก็กลายเป็นเอาเปรียบลูก ก็เลยไม่ใช่ปูชนียบุคคล ก่อนนี้มันทนุถนอมมาด้วย เลือดในอกคือน้ำนม นี่พระพุทธเจ้าท่านตรัสว่า น้ำนมนั่น ในอริยวินัยเรียกว่าเลือด หรือเลือดเรียกว่าน้ำนม แล้วก็ดูแล ทุก นาทีทุกกระเบียดนิ้วในสายตา ปั้นขึ้นมาตามขนบธรรมเนียมประเพณี หรือวัฒนธรรมประจำชาติประจำบ้านเรือน ล้วนแต่ให้ มีความอ่อนโยนมีความซื่อสัตย์กตัญญูกตเวที ตั้งอยู่ในธรรมะทั้งนั้นแหละ เพราะว่าวัฒนธรรมโดยเฉพาะของชนชาติไทยเรานี่ มันติดแน่นแฝดอยู่กับศาสนา มันจึงมีวัฒนธรรมเป็นตัวธรรม หรือเป็นตัวศาสนาอยู่ในบ้านเรือน ก็เลี้ยงลูกตามประเพณีตามวัฒนธรรมก็ได้ลูกมา เป็นมนุษย์ ที่พร้อมที่จะเจริญในทางธรรม เดี๋ยวนี้เราปล่อยให้เขาทำไปตามชอบใจเขาก็ไม่เอาเรื่องเล่นเรื่องหัวเรื่องสนุกสนานเรื่องวัตถุเรื่องเนื้อหนัง จนพูดกันไม่รู้เรื่องในที่สุด นี่เพราะว่าพ่อแม่ไปเป็นอาชีวกเสียหมดเลยไม่มีปูชนียบุคคล เหลืออยู่บ้างนะคงเหลืออยู่บ้างเนี่ยมาขออภัยที่ต้องพูดมันพูดเกินไปว่าไม่มีเสียเลย ต้องมันมีเหลืออยู่บ้าง เราเข้าใจว่าคงจะ น้อยลงไปอีก ถ้าไม่รีบทำความเข้าใจแก้ไขกันเสียโดยเร็วในเรื่องนี้ เพราะฉะนั้นต้องเอามาล่อ ถ้าไม่อยากเรียกว่าล่อก็เรียกปดา เพื่อว่ามันจะมีความเป็นปูชนียบุคคลเกิดขึ้น หรือกลับมาใหม่